ผมนั่งดูเกมพรีเมียร์ลีกเมื่อวันเสาร์บอกตรงๆเลยนะว่าช็อกครับ โดยเฉพาะคู่ลิเวอร์พูลที่ไปเยือนบอร์นมัธคือตอนโดนตีเสมอ 2-2 เนี่ย ผมยังคิดว่ายังไงก็ไม่แพ้แล้วแหละ แต่สุดท้ายมาโดนลูก 3-2 ตอนทดเจ็บนาทีสุดท้ายนี่ โอ้โห เจ็บปวดจริง ๆ ครับ
ใช่ค่ะ บรรยากาศหลังเกมนี่คืออึมครึมมาก แล้วคำถามที่ดังที่สุดในหัวแฟนบอลทั่วโลกตอนนี้นะคะ ก็น่าจะหนีไม่พ้นคำถามเดียวกันเลยคือ มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่
นั่นสิครับ
ความพ่ายแพ้แบบนี้มันเป็นแค่อุบัติเหตุหรือเปล่า หรือมันเป็นสัญญาณเตือนอะไรที่มันใหญ่กว่าที่เราเห็น
นั่นคือสิ่งที่เราจะมาเจาะลึกกันวันนี้เลยครับ คือเรามีข้อมูลอยู่ในมือเยอะมาก ทั้งแบบรายงานการแข่งขันบทวิเคราะห์แท็กติกจากหลายสำนักเลยนะ สถิติตัวเลขเชิงลึกอย่างค่า XG ที่แบบน่าสนใจมาก
อืม
รวมไปถึงคอมเมนต์ตรงๆ จากทั้งผู้เล่นแล้วก็ผู้จัดการทีมด้วย เป้าหมายของเราวันนี้ก็คือจะมารวบรวมหลักฐานทั้งหมดนี่แหละครับ เพื่อมาตอบคำถามใหญ่ที่ว่า นี่คือจุดเริ่มต้นของวิกฤต หรือเป็นแค่หลุมอากาศเล็ก ๆ ของหงส์แดง
เดี๋ยวมาเริ่มสืบสวนกันเลยค่ะ เราจะมาลองชำแหละความพ่ายแพ้นัดนี้ให้เห็นถึงรากของปัญหากันจริง ๆ ทั้งความผิดพลาดส่วนบุคคลที่เห็นกันชัดๆ ปัญหาเรื่องทีมเวิร์กไปจนถึงกลยุทธ์ที่อาจจะถึงทางตันเราก็ได้
เอาจริง ๆ นะครับ ตอนผมดู 20 นาทีแรก ผมยังคิดในใจเลยว่าเกมนี้สบายแน่ๆลิเวอร์พูลคุมเกมได้หมดเลย แผน 4-2-2-2 ที่ใช้มานี่ดู work มาก ซาลาห์มีโอกาสหลุดเดี่ยวๆ ตั้งหลายครั้ง
ใช่ค่ะ
แต่ยิงไม่ได้เองแล้ว แล้วทำไมจู่ๆจากทีมที่คุมเกมได้เบ็ดเสร็จ มันถึงพังครืนลงมาได้ล่ะครับ
นั่นคือจุดที่น่าสนใจที่สุดของเกมนี้เลยค่ะ มันเหมือนหนังคนละม้วนจริง ๆ จุดเปลี่ยนแรกที่ชัดเจนที่สุดเลยนะคะ คือประตูขึ้นนำ 1-0 ของบอร์นมัธในนาทีที่ 26 สิ่งที่ต้องย้ำเลยก็คือ ประตูนี้ไม่ได้มาจากการเข้าทำที่สวยหรูอะไรของเจ้าบ้านเลยนะคะ
ครับ
แต่มันมาจากความผิดพลาดส่วนบุคคลแบบ 100%เลยของกัปตันทีมอย่างเฟอร์จิล ฟานไดค์ที่สกัดบอลพลาดแบบไม่น่าเชื่อ
พลาดแบบที่เห็นแล้วต้องขยี้ตาเลยนะ ลูกง่ายๆเลย แต่ที่เขาให้สัมภาษณ์หลังเกมว่า ลมในสนามมันแรงมาก จนอ่านทิศทางบอลยาก อันนี้พอจะฟังขึ้นไหมครับ หรือมันเป็นแค่ข้ออ้าง
เป็นคำถามที่ดีมากค่ะ คือในมุมหนึ่งเราก็ต้องยอมรับว่าสภาพอากาศมันมีผลต่อเกมฟุตบอลจริง ๆ แต่สำหรับผู้เล่นระดับโลกอย่างฟานไดค์ที่มีประสบการณ์โชกโชนขนาดนั้น การตัดสินใจแบบนั้นถือว่าผิดพลาดอย่างร้ายแรง ซึ่งบทวิเคราะห์ของสกวาก้าเนี่ยเขาใช้คำที่แรงและตรงประเด็นมาก เขาบอกว่านี่คือ naivety
Naivety
ค่ะ หรือแปลว่า ความอ่อนหัด
โอ้โห ใช้คำว่าอ่อนหัดกับกองหลังเบอร์ต้นๆของโลกเลยเหรอครับ
ใช่ค่ะ เพราะเขามองว่ามันไม่ใช่แค่ฟานไดค์คนเดียว แต่รวมถึงโจโกเมสที่อยู่ใกล้ๆด้วย ที่ดูเหมือนจะหยุดเล่นไปชั่วขณะ
อ๋อ เหมือนคิดไปเองว่าบอลมันไม่มีอะไรแล้ว
ประมาณนั้นเลยค่ะ เหมือนคิดว่าบอลน่าจะออกหลังไปแล้ว ซึ่งการขาดสมาธิแค่เสี้ยววินาทีแบบนี้ มันเป็นสิ่งที่ไม่ควรจะเกิดขึ้นกับทีมระดับลุ้นแชมป์ มันสะท้อนถึงความชะล่าใจที่น่าเป็นห่วงมาก
แล้วความชะล่าใจครั้งนั้นก็ส่งผลเป็นโดมิโนเลย เพราะสถานการณ์มันเลวร้ายลงเร็วมาก แค่ 7 นาทีต่อมาก็โดนลูกที่ 2 แถมเรื่องมันบานปลายมาจากจังหวะเสียประตูแรกที่โจโกเมสเจ็บ และทีมต้องเล่น 10 คน
จังหวะนี้คือหลักฐานชิ้นสำคัญเลยค่ะ ที่บ่งชี้ว่าปัญหาอาจจะไม่ได้อยู่ที่ตัวบุคคลแล้ว สกัวค่าใช้คำว่า collective fail หรือความผิดพลาดร่วมกันทั้งระบบ
ทั้งระบบเลยเหรอครับ
ใช่ค่ะ มันน่าตกใจมากนะ ที่ไม่มีผู้เล่นลิเวอร์พูลในสนามสักคนเดียวที่คิดจะทำสิ่งที่basic ที่สุดในสถานการณ์แบบนั้น
คือการตัดฟาวล์เพื่อหยุดเกม
ถูกต้องค่ะ
มันเหมือนเวลาเราเล่นเกมแล้วเน็ตเพื่อนหลุดไปคนนึง แต่คนในทีมยังวิ่งเข้าไปบวกต่อเลยใช่ไหมครับ
<laughs> คือมันเป็นเรื่องง่าย ๆ ที่ควรจะสื่อสารกัน แค่เตะบอลทิ้ง หรือทำฟาวล์แท็กติกเบาๆ ก็ซื้อเวลาให้ทีมกลับมาตั้งหลักที่ 11 คนเท่ากันได้แล้ว ใช่เลยค่ะ แต่นี่ไม่มีใครทำเลย มันสะท้อนถึงภาวะผู้นำในสนามที่อาจจะขาดหายไปในวินาทีนั้น หรืออาจจะเป็นความสับสนกันเอง พอไม่มีใครตัดสินใจเด็ดขาด ช่องโหว่มันก็เปิดทันที
แล้วในเชิงแท็กติกล่ะครับ
ในเชิงแท็กติก การที่ทีมยังดันทิ้งซาลากับเวียบราวส์ไว้แดนหน้าทั้งที่คนน้อยกว่า มันทำให้เกิดพื้นที่ว่างมหาศาลตรงกลางสนาม เจมส์ฮิลของบอร์นมัธเห็นช่องนั้นพอดี เลยจ่ายทะลุช่องให้อเล็กซ์คิเมเนสหลุดเข้าไปยิงสบายๆ
จากที่คุมเกมอยู่ดีๆ กลายเป็นตามหลัง 2-0 ภายใน 7 นาที จากความผิดพลาดพื้นฐาน 2 ครั้งซ้อน
ใช่ค่ะ เหมือนโดนหมัดน็อกสองหมัดติดๆกันเลย
แต่ก็ต้องชมนะว่าทีมยังกลับมาได้ ช่วงท้ายครึ่งแรกฟานไดค์ก็แก้ตัวสำเร็จโหม่งลูกเตะมุมเข้าไป
ตีไข่แตกมาเป็น1-2
พอครึ่งหลังก็บุกหนักเลยจนมาได้ประตูตีเสมอ 2-2 ในนาทีที่ 80 จากฟรีคิกสุดสวยของโดมินิกโซโบสไล
โซโบสไลเกมนี้เด่นจริง ๆ ค่ะ สื่อหลายเจ้าให้คะแนน 8 เต็ม 10 เลย
ใช่ครับ เขาคือคนที่พยายามแบกทีมไว้จริง ๆ วิ่งพล่านไปทั่วสนามเลย
ซึ่งการได้ 2 ประตูจากลูกตั้งเตะมันก็ช่วยชีวิตทีมไว้ได้ในตอนนั้น
เอาจริง ๆ ตอนตีเสมอ 2-2 ได้นี่ผมว่าแฟนหงส์ทั่วโลกคงถอนหายใจแล้วว่า โอเครอดแล้วอย่างน้อยมีแต้มหนึ่ง ไม่มีใครคิดหรอกว่าจะมาโดนตอนท้ายเกมแบบนี้
อื โมเมนตัมมันดูเหมือนจะมาทางลิเวอร์พูลหมดแล้ว
ใช่ครับ
ค่ะ แต่ตรงนี้แหละค่ะ คือจุดที่บทวิเคราะห์จากสื่อเวียดนามชิ้นหนึ่ง ชี้ให้เห็นประเด็นที่น่าขนลุกมาก เขาเรียกว่า the paradox of ball control หรือความย้อนแย้งของการครองบอล
เดี๋ยวนะครับ ความย้อนแย้งของการครองบอลนี่มันหมายความว่า การครองบอลเยอะไม่ใช่เรื่องดีเสมอไปหรอครับ แต่ปกติทีมที่คุมเกมได้ก็ควรจะได้เปรียบใช่ไหม
ปกติมันควรจะเป็นแบบนั้นค่ะ แต่ในเกมนี้มันกลับตาลปัตรหมดเลย ถ้าเราดูสถิติหลังเกมนะลิเวอร์พูลครองบอลสูงถึง 67%
67 เลยเหรอครับ
ค่ะ จ่ายบอลสำเร็จมากกว่าเจ้าบ้านเป็นเท่าตัว แต่พอเจาะลึกลงไปในค่าสถิติที่เรียกว่า XG หรือ expected goals ซึ่งวัดคุณภาพของโอกาสในการทำประตู ภาพมันตรงกันข้ามอย่างสิ้นเชิงเลย
ยังไงครับ
ลิเวอร์พูลมีค่า XG แค่ 0.83 เท่านั้นค่ะ
โห แค่ 0.83 เองเหรอครับ คือครองบอลตั้งเยอะ แต่สร้างโอกาสที่ใกล้เคียงจะเป็นประตูได้น้อยมาก
น้อยอย่างน่าใจหายเลยค่ะ ในทางกลับกันบอร์นมัธที่ครองบอลแค่ 33%กลับมีค่า XG สูงถึง 2.30
โอ้โห
แถมยังสร้างโอกาสยิงจะแจ้งหรือ Big Chances ได้ถึง 6 ครั้ง ขณะที่ลิเวอร์พูลมีแค่ครั้งเดียวตลอดทั้งเกม
ไม่น่าเชื่อ
บทวิเคราะห์เขาเลยสรุปว่าการครองบอลของลิเวอร์พูลในเกมนี้มันกลายเป็นกับดักอันหอมหวานหรือ Sweet Trap ไปแล้ว
กับดักอันหอมหวาน เป็นคำที่เห็นภาพมากเลย คือดูดีมีสไตล์ครองบอลเหนือกว่า แต่จริง ๆ แล้วกำลังติดกับตัวเองอยู่ว่างั้นเถอะ
ใช่ค่ะ ซึ่งมันน่ากลัวมากนะ เพราะมันสะท้อนว่าทีมอาจจะกำลังยึดติดกับสไตล์การเล่นเก่าๆ ที่เคยสำเร็จ แต่คู่แข่งเริ่มจับทางได้หมดแล้ว การครองบอลที่เคยเป็นจุดแข็งกลับกลายเป็นจุดอ่อนที่ทำให้ทีมเสียเวลา ไปกับการต่อบอลที่ไร้ความหมายรอบๆ กรอบเขตโทษ แต่เจาะแนวรับที่ตั้งโซนกันอย่างมีวินัยของคู่แข่งไม่ได้เลย
แล้วที่น่าคิดคือทั้งสองประตูของลิเวอร์พูลก็มาจากลูกตั้งเตะทั้งนั้นเลย
นั่นแหละค่ะ มันยิ่งตอกย้ำปัญหานี้เข้าไปใหญ่เลย
โอ้โห ไม่เคยนึกถึงมุมนี้มาก่อนเลย มันเหมือนกับว่าเกมรุกจากจังหวะ open play ของทีมมันตันสนิทจนต้องไปหวังพึ่งลูกนิ่ง ซึ่งมันไม่ใช่วิธีการที่ยั่งยืนสำหรับทีมที่ตั้งเป้าจะเป็นแชมป์เลย
ถูกต้องค่ะ มันไม่ใช่แค่ปัญหาในเกมนี้เกมเดียวนะคะ แต่มันอาจเป็นสัญญาณว่า ปรัชญาการทำเกมรุกอาจจะต้องถึงเวลาปรับเปลี่ยนครั้งใหญ่แล้ว
และสุดท้ายเรื่องราวทั้งหมดก็เดินทางมาถึงฉากจบที่แสนโหดร้ายในช่วงทดเวลาบาดเจ็บนาทีที่ 90บวก5บอร์นมัธได้ทุ่มไกล ซึ่งเรารู้อยู่แล้วว่าอันตราย แต่ก็ยังป้องกันไม่ได้ บอลคลุกคลิกในเขตโทษก่อนที่อามีนอัดลี จะซัดมุมแคบเข้าไป
เป็นประตูชัย 3-2 ท่ามกลางความเงียบงันของแฟนบอลทีมเยือน
ครับ
หลังเกมอาร์เนอร์สล็อตผู้จัดการทีมก็ยอมรับว่าเป็นเกมที่โหดร้าย แต่เขาก็ทิ้งประเด็นที่น่าสนใจเอาไว้ เขาบอกว่าเห็นผู้เล่นแสดงอาการเหนื่อยล้าอย่างชัดเจนในช่วง 10 นาทีสุดท้าย ซึ่งอาจจะเป็นผลพวงมาจากเกมแชมเปี้ยนส์ลีกกลางสัปดาห์
ประเด็นเรื่องความเหนื่อยล้านี่น่าคิดนะ เพราะมันอาจจะเชื่อมโยงกับความผิดพลาดทั้งหมดที่เราคุยกันมาก็ได้ คือความเหนื่อยล้ามันไม่ได้ส่งผลแค่ร่างกาย แต่มันส่งผลต่อการตัดสินใจในสนามด้วยหรือเปล่าครับ
แน่นอนค่ะ นั่นคือจุดที่น่าวิเคราะห์ต่อเลย ถ้าเรารวบรวมหลักฐานทั้งหมดที่เราคุยกันมา มันจะเห็นภาพที่สมบูรณ์ขึ้น 1. คือความผิดพลาดส่วนบุคคลที่ปฏิเสธไม่ได้เลยจากฟานไดค์และอลิสซองในประตูสุดท้าย ซึ่งอาจจะเกิดจากภาวะล้าที่ทำให้สมาธิลดลง
อืม
2. คือการขาดสมาธิร่วมกันของทีม ในจังหวะเสียประตูที่ 2 การไม่ยอมตัดฟาวล์หรือการยืนตำแหน่งที่หละหลวมจนโดนสร้างโอกาสยิงจะแจ้งถึง 6 ครั้ง มันก็อาจจะมีรากมาจากความเหนื่อยล้าที่ทำให้สมองสั่งการช้าลงไปเสี้ยววินาที
และ 3 ก็คือปัญหาเชิงแท็กติกที่เราเพิ่งคุยกันไปเรื่องกับดักอันหอมหวาน การครองบอลที่ไร้ประสิทธิภาพ พอเจาะไม่เข้าก็ยิ่งต้องวิ่งต้องใช้พลังงานมากขึ้น มันก็วนกลับไปที่ความเหนื่อยล้าอีกเหมือนกัน มันดูเชื่อมโยงกันไปหมดเลยนะครับ
ใช่ค่ะ ทุกอย่างมันถักทอเข้าด้วยกันอย่างน่ากลัว ความผิดพลาดส่วนตัว ปัญหาแท็กติก และปัจจัยเรื่องความอ่อนล้า มันผสมปนเปกันจนกลายเป็นความพ่ายแพ้ที่เจ็บปวดครั้งนี้ และส่งผลโดยตรงต่อสถานการณ์ในตารางคะแนน ตอนนี้ลิเวอร์พูลยังอยู่ที่ 4 ก็จริง แต่แข่งไป 23 นัด มี 36 คะแนน โอกาสโดนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่แข่งน้อยกว่าแซงนี่สูงมากจริง ๆ
สรุปแล้วจากการเจาะลึกของเราในวันนี้ มันดูเหมือนว่าความพ่ายแพ้นัดนี้ จะไม่ใช่แค่อุบัติเหตุธรรมดาธรรมดาซะแล้วนะครับ แต่มันคือผลลัพธ์ของปัญหาหลายอย่างที่ซ้อนทับกันอยู่
ค่ะ และมันก็ทิ้งท้ายด้วยคำถามที่ใหญ่และน่ากังวลกว่าเดิมสำหรับแฟนบอลลิเวอร์พูลให้ได้ขบคิดกันต่อนะคะว่า การพ่ายแพ้ต่อทีมอย่างบอร์นมัธในลักษณะที่เต็มไปด้วยความผิดพลาดง่ายๆ ที่ไม่ควรเกิดกับทีมระดับนี้ มันไม่ใช่แค่การเสีย 3 คะแนน แต่มันกำลังเปิดเผยให้เห็นรอยร้าวที่ใหญ่กว่านั้นภายในทีมใช่หรือไม่
เป็นคำถามที่น่ากลัว แต่ก็ต้องถามจริง ๆ ครับ
นี่อาจจะเป็นสัญญาณเตือนภัยครั้งสุดท้ายว่า ยุคแห่งความสำเร็จของลิเวอร์พูลภายใต้ผู้จัดการทีมคนปัจจุบันกำลังเผชิญหน้ากับความท้าทายครั้งสำคัญที่สุด ไม่ใช่จากคู่แข่งภายนอก แต่จากปัญหาภายในของตัวเองที่ต้องรีบแก้ไขโดยด่วน ก่อนที่เป้าหมายในการป้องกันแชมป์หรือแม้แต่การจบในพื้นที่ท็อป 4 จะค่อยๆ เลือนลางและห่างไกลออกไปมากกว่านี้